ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bank Racing นะฮะ Junior กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงนะฮะการจูนนะฮะการจูน map ECU ของมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของ Honda นะครับผมก็ นะฮะโปรแกรมหลักๆที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับก็จะเป็นHonda ECU นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 3.3.0 นะครับแล้วก็ Zadig นะฮะโปรแกรมนี้จะเอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่อสายนะครับ OBD2 นะครับ แล้วก็โปรแกรม Tuner RT นะครับไว้สำหรับการ แก้ไขไฟล์นะครับการแก้ไขไฟล์ของ กล่องนะครับ แก้ไขเพื่อที่จะ จูนนะครับผมก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ สามารถติดต่อได้นะครับ ข้างล่าง description นะครับก็ แจกฟรีนะครับก็คอมเมนต์มานะครับผมฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เริ่มต้นนะครับการเปิดโปรแกรมนะฮะ ให้เราทำการติดตั้งนะฮะ ผมลืมบอกในการที่จะติดตั้งควรที่จะปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับก็ วิธีการปิดสแกนไวรัสก็ดับเบิลคลิกไปที่ Defender Control นะครับผมก็ yes ไปนะครับแล้วก็ Disable นะครับตอนแรกมันจะเป็น Enable นะครับ ก็เป็นเราให้กด Disable มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับก็เป็นการถือว่า ปิด Anti เป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมต่อไปก็ Turn Pro นะครับผมให้ดับเบิลคลิกที่ Setup นะครับ Setup แล้วก็ next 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 ไปเรื่อยๆนะครับกด Accept ตัวนี้แล้วก็ next ไปเรื่อยๆนะครับ กดไปแล้วนะครับจะได้หน้าตา ไอคอนขึ้นมาบน เดสก์ท็อปแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราต้อง crack ก่อนนะครับ ให้ คลิกขวานะครับที่ตัว ไอคอนนะครับแล้วก็ Open File Location นะครับผมแล้วก็ ให้นำตัวนี้นะครับ Copy แล้วก็ paste มันลงไปนะครับในส่วนนี้ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับให้เข้าอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับให้ ตัวนี้ก็ได้นะครับเข้าไปมันจะขึ้นว่า regis อะไรสักอย่างนะครับก็จะเป็นถือว่าแคร็กสมบูรณ์นะครับผม เสร็จแล้วแล้วก็ปิดไปนะครับโปรแกรมต่อไปนะครับ โปรแกรมต่อไปก็จะเป็นนะฮะ Honda ECU นะครับในส่วนนี้นะครับ Honda ECU ก็เราสามารถกดเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับกด ที่ตัวนี้นะฮะ ใช้งานได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต่อสายเรียบร้อยแล้วก็ทำการZadig ไปเรียบร้อยก็จะขึ้น อ่านค่าสายได้นะครับผมในส่วนนี้นะฮะต่อไปก็จะเป็น โปรแกรม Zadig นะครับ Zadig อ่าน Zadig ตลอดเลยนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ในการอ่านสายต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอ driver นะครับ มันก็จะ ขึ้นให้เราแล้วก็วิธีการใช้งาน เดี๋ยวรอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันนะครับ โปรแกรมหลักๆที่เราต้องใช้ก็คือ 3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ ไฟล์นะครับ ไฟล์ในส่วนของ ตารางจูนนะครับ ในส่วนของไฟล์บินนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น กล่องต่างๆนะครับ จะเป็นโค้ดกล่องต่างๆ เพื่อที่จะเอามาแก้ไข เพื่อที่จะ บีบอัดนะครับ เข้าไปในกล่อง นะครับ ตัวนี้นะครับ บางไฟล์มันก็จะดูดได้นะครับ กล่องบางตัวมันจะดูดได้นะครับ แต่กล่องบางตัวก็จะดูดไม่ได้เช่นกันนะครับ ตัวไหนดูดไม่ได้ทางในไฟล์นี้ก็มาหาดูนะครับ ดูดไม่ได้ มันจะเป็นส่วนใหญ่ดูดไม่ได้ มันจะเป็น 64K นะครับ เดี๋ยวส่วนนี้ ผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ สนใจอยากได้ อยากศึกษา